พี่เดียวคือด็อกกี้ด็อกกี้คือพี่เดียวพี่เดียวเดียวเดียวพี่เดียวเดียวเดียว
ไปสอบปลายภาคเป็นวันสุดท้ายแล้ว <laughs> เป็นไงน้องทำให้เต็มที่นะครับ
ครับ
ทำไม่ได้ไม่เป็นไร แค่เราทำเต็มที่ก็พอ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปเราไปกันเถอะลูก
เร็ว
พี่เดียวพร้อมมากเลยครับ
ไปเลย พี่เดียว
ถึงแล้วครับ
เฮ้ยอินเทล
ถึงแล้วครับ เดี๋ยวเตรียมตัวลงไปนะครับ
ครับ
แม่ขอให้ลูกโชคดีในการสอบวันสุดท้ายนะครับ
ครับ
พี่แป้งหอมก็เหมือนกันนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปเตรียมตัวลงกันไปเลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายครับ โรงพยาบาลสัตว์สีคิ้วเปิดทำการทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ เริ่มงานตั้งแต่เช้าคือน้องพนักงานก็จะเริ่มมาดูแลน้องหมาน้องแมวที่ป่วยที่แอดมิดนะคะ มีการป้อนยาป้อนน้ำป้อนอาหารแล้วก็มาเล่นกับน้องๆนะคะ บางตัวก็มีอาการหนักนะ แต่ว่าเราก็จะดูแลน้องให้เต็มที่นะคะ คิวอาบน้ำตัดขนก็เปิดรับจองคิวล่วงหน้านะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ได้เวลาที่น้องซอกลับบ้านแล้วค่ะ น้องครับ
ครับ
สอบเป็นไงบ้างครับ
ได้หกสิบ
เออเหนื่อยไหมครับ
ครับหกสิบสอง
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ
ถอดรองเท้าแล้วไปพักผ่อนเลยครับ ถอดรองเท้าไว้ตรงนั้นได้เลยครับ โอเคครับ อ๋อ พี่เดียวจะเฝ้าน้องเหรอ พี่เดียวเก่งจังเลย <laughs> พี่เดียวเฝ้าน้องไว้นะครับ เดี๋ยวแม่ไปหาพัดลมมาเปิดให้น้องก่อนนะ สภาพคนหมดแรงหลังสอบปลายภาคนะคะ
ไม่ นี่ไงการบ้าน ดินสอ กบเหลา โอ้นี่ไงคะแนนสอบ อ่ะแม่คะแนนสอบ
ครับผม ให้พี่เดียวดูเลยให้พี่เดียวรู้เลยครับโอ้โห น้องเก่งไหมครับพี่เดียว